การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแนวทางการเยียวยาและฟื้นฟูตลาดการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายหลังการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ทางสังคมหรือว่า social distance
ที่โรงแรมทอแสงเฮอริเทจอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแนวทางการเยียวยา และฟื้นฟูตลาดการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายหลังการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเป็นการรักษาระยะห่างทางสังคม Social Distancing โดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อกำหนดแนวทางการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กลับมาสร้างรายได้ช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจ ตลอดจนกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางท่องเที่ยวในภาคอีสาน ภายในงานมีการร่วมพูดคุยผ่านช่องทางออนไลน์กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในภูมิภาคอีสาน และผู้ประกอบการท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ ถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยในภาพรวม ขณะเดียวกันได้มีการเปิดโอกาสให้ตัวแทนผู้ประกอบการจากจังหวัดต่างๆ ในภาคอีสานแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสถานการณ์การท่องเที่ยวตลอดจนนำเสนอโปรแกรมท่องเที่ยวล่วงหน้าในจังหวัดของตนอีกด้วย นายนพดลภาคพรตรองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศ ททท.กล่าวว่า นับตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมเป็นต้นมา การเดินทางท่องเที่ยวนับว่าถดถอยลงตามลำดับทำให้เกิดผลกระทบขยายวงกว้างไปสู่ธุรกิจทุกภาคส่วน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงกำหนดแผนบริหารจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยแบ่งเป็น2ส่วน คือการจัดการเยียวยาผลกระทบในปัจจุบัน และการจัดการท่องเที่ยวภายหลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผ่านกลยุทธ์ 5RS ได้แก่ 1. Reboot กระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศให้กลับมา 2. Rebuild การซ่อมสร้างเพื่อปรับตัวรองรับสังคม New Normal พัฒนาสินค้าการท่องเที่ยว รวมถึงการทำตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ 3. Rebrand หรือการสื่อสารทางการตลาดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ไปพร้อมกับสร้างความเชื่อมั่น และสร้างบรรยากาศให้นักท่องเที่ยว อยากกลับมาเดินทางท่องเที่ยวอีกครั้งเมื่อพร้อม 4. Rebound หรือการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยเดินทางมาเที่ยว ให้กลับมาท่องเที่ยวอีกครั้ง และ 5. Rebalance การคืนสมดุลให้กับการท่องเที่ยวไทย เพื่อก้าวสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ดังนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้ร่วมกันหารือกับภาคีเครือข่าย เพื่อหาวิธีการฟื้นฟูภาคท่องเที่ยว และธุรกิจที่เกี่ยวข้องอาทิสายการบิน โรงแรม ร้านอาหาร บริษัทนำเที่ยว รวบรวมแผนฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ขณะเดียวกันผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยจำเป็นต้องมีการปรับตัวให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนด้านบริการของตัวเอง ให้สอดคล้องกับนักท่องเที่ยว เพื่อรองรับกระแสการเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้น นอกจากนี้จะต้องปรับตัวรองรับวิถีชีวิตใหม่ หรือ New Normal ที่จะกลายเป็นรูปแบบใหม่ของการท่องเที่ยวทั่วโลก คือให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ ความสะอาด และความปลอดภัยมากขึ้น อย่างไรก็ตามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าในไตรมาสสุดท้ายของปี 2563 นี้สถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวจะดีขึ้น โดยคาดการรายได้รวมของการท่องเที่ยวไทยในปี 2563 อยู่ที่ 1.23 ล้านล้านบาท แบ่งเป็นรายได้จากตลาดต่างประเทศ 8.28 แสนล้านบาท พร้อมตั้งเป้ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยว 14-16 ล้านคน ส่วนตลาดในประเทศตั้งเป้ารายที่ 4.02 แสนล้านบาท โดยมีการตั้งเป้ามีนักท่องเที่ยวคนไทยไม่ต่ำกว่า 100 ล้านคนต่อครั้ง
นะครับ ก็ถือว่า